เอาละครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเช่นเคยนะครับ วันนี้เรา comeback กลับมาแล้วนะครับสำหรับ Minecraft Survival หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง ใช่ไหมวะนะครับผม วันนี้เป็นการเอาชีวิตรอดซีซั่นที่หกนะครับ ก็ ชื่ออะไรแล้ววะ <laughs> ไม่ได้ลงนะ อ๋อ Minecraft Survival สองพันยี่สิบห้า ซีซั่นที่หกกันแล้วนะครับผม ซีซั่นนี้ไปถึงไหนก็ถึงนั่นแหละนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่ผมกลับมาเล่นเนาะ อาจจะยังมีมึนๆอยู่บ้างนะครับ อันนี้สร้างโลกไว้แล้วนะ แต่ยังไม่ได้เล่นเลยเลย ไป เฮ้ย เหนื่อยวะ <laughs> ยังไม่ทันเล่นเลย คงไม่มีโรงเรียนไหนเปิดหรอกใช่ไหมนะครับวันนี้ <laughs> ไม่มีหรอกเนาะ ทุ่ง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  ทุ่ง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  จะเข้าเสร็จกี่โมงทุ่งทุ่ง ผมไม่ตัดด้วย อืม Action and Start ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ แล้วเนาะ ไม่รู้เข้าไปไกลกันถึงขนาดไหนแล้วผมไม่ไม่ได้ตามเลย น่าจะใกล้ทำ หนึ่งจุดห้า แล้วมั้ง โหลดนานซะด้วย อะไรออนไลน์อะแม่ เอาเหรอ เอาละครับ โอ้ บอกเลยกระตุก ยังไม่ได้เทสด้วยนะว่าตอนเข้าเป็นยังไงบ้าง เอาละครับ ตอนนี้เรา โอ้โห เดี๋ยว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  มันปิดหน้าต่างอย่างนี้ยังไงแล้ววะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ไม่ใช่ เอ่อ เปิดขวาเหรอ ไม่ใช่ขวาไอ อ๋อ อ๋อ โอเค ตอนนี้เราเข้าสู่โลกอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เอ พี เอส เริ่มต้นมันก็จะน้อยๆอย่างนี้แหละ เพราะมันคือ Action and Start นะครับ แต่ถ้าไม่อัดนี่ก็ผมเช็ค เอ่อ เช็ค เอ พี เอส แล้วลื่นนะครับ อือหือ จะบ้า กระตุกอะไรนี่ โอ้โห มีการโรยด้วยนะ มี Action and Staff นะครับเนี่ย มีเป้าตรงกลางจอไม่ต้องแปลกใจครับ มันเป็นของ Add-on เรื่องของ ยู ไอ อ่ะ โอ้โห มีหมอกด้วย โอ้โห จะบ้า อะไรอีกล่ะเนี่ย มันกระตุกเป็นช่วงๆนะ ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร อะไรอ่ะ เพิ่งตามทำไม ผมไม่ได้ตีมันดีนะ เดี๋ยวเราเดินสำรวจกันก่อนดีกว่าครับ ถ้าเจอสัตว์ตัวไหนน่าสนใจผมก็ซัดมันตรงนั้นแหละ โอ้โห มันยังไม่หายกระตุกเป็นช่วงๆอีกแล้วเนี่ย โอ้โห มันโล่งไปนะ มันโล่งไปนะ ผมว่า อี นี่มีถ่านด้วย ผมเอาถ่านก่อนดีกว่า เอ้ย เดี๋ยวขุดหินก่อน แปดสามสิบเอ็ดสิบเอ่อสิบสี่ เนี่ยได้แล้ว โอเค โอเค มันยังอยู่นะครับ ถึงแม้เราจะไม่ได้เล่นนานนะ มันยังอยู่นะครับ Essential นะ อยู่ดีคงสภาพเดิมครับ ส่วนเราไป ไปสำรวจกันครับ เดี๋ยวจะไม่ทัน เดี๋ยวจะมืดซะก่อนนะครับ โอ้ย แป๊บนึงแป๊บนึง ถ้ามีเสียงหวัดก็ขอไปด้วยครับผม เป็นหวัดแหละ สวัสดีคุณแกะ เสียงแกะแปลกๆนะครับ ผมลงมอดเสียงมาด้วยนะ โอ้โห กระตุกอยู่นะ มันขุดด้วยแหละ โอ้ย อย่ากระตุก อย่ากระตุก เอ้ย เฮ้ย มาดิ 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 โอ้ย พอเล่นในมือถือนี่ไม่ชินเลยนะครับ เล่นแต่ในคอม <laughs> โอ้โห อะไรวะเนี่ย เรียบร้อย หลอดอาหารลดแล้วครับตอนนี้ แกะดำแล้วแมวนะ อะไรวะเนี่ย สถานที่มันดูแปลกมากเลย โอ้โห เจอกบครับผม นี่ไปอมสวามใช่ไหม นี่เราอยู่วาย โอ้โห นิดเดียวละ ไอ้ชาจะมืดแล้วครับ ว่านะ <laughs> เดี๋ยวมืดแล้วอ่ะ โอ้ย ขอสักที่หนึ่งอะ อี พี แรกอย่าไปรีบครับ การสร้างบงสร้างบ้านอ่ะ อย่ารีบ ชิวๆ เดินอย่างเงี้ย เอานะ ชิวจัดอ่ะ ผมไม่สน <laughs> โอ้โห ไม่สร้างบ้านด้วยเอาแต่ เอาละครับ ตอนนี้เข้าสู่ตอนกลางคืนแล้ว วิเหล็ก เอาวะ เจอเหล็กเลย ได้เหล็กมาสอง เย้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว ใครกลัว ใครกลัวฮะ ใครกลัว อุ้ย อุ้ย ตีแรงนะ ตีแรงอยู่นะ อุ้ย นี่แน่ นี่แน่ หลังผมว่า เอ้ย นั่นไงมันมาแล้ว กลัวดิ มันยังไม่มีนี่เลย คราฟดาบก่อน แล้วก็คราฟเตานะครับ หวังอย่างเดียวอย่าให้สเกลเกิดตรงนี้ก็พอ ถ้าเกิดผมเละอะ แล้วก็เผา รอแป๊บ รอแป๊บ มันเกิดตรงนู้นเดี๋ยวดีแล้วสเกลอะ ปล่อยมันไปเถอะ วัวมันกินหนังสือด้วยเหรอ <laughs> มาดิ มาดิ เรียบร้อยครับ เคลียร์หนึ่ง ทำไมตอนกลางคืนมันต้องกระตุกวะผมไม่เข้าใจเลย อืม อืม หน้าคุ้นๆนะไอตัวเนี้ย โอ้โหย อูตุ้ยอะตุ้ย อะตุ้ย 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 เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นพี่ชาย พี่ชาย พี่ชายใจเย็น พี่ชาย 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 ตุ๊ เอ้าหลุด ไปแล้วจ้า ไปแล้ว จะตายแล้ว โอ้ย เวรกรรม มาแล้ว อ้า คุย อืม ฉันเกลียดแก กูแค้น มันทำกูอย่างนี้เลย bro ผมไม่ยอม bro มาทำผมแบบนี้ไม่ได้ bro กูแค้น แค้นมากๆเลย แต่ช่างมัน อี พี นี้ผมได้ชื่อแล้ว ชื่อตอนมีชื่อว่า กูแค้น <laughs> โอ้โห ใต้น้ำยังสว่างอ่ะ เออโดย ผมสามารถใช้มุมมองที่สามในการจัดการได้ไหม มันก็ได้แหละ แค่มันลำบากขึ้น นิดนึง โอ้ย อืม มาดิ คืนแรกไม่ต้องมีครับ วงบ้านอะไรไม่ต้องมีหรอก เน้นตะลุยเลย <laughs> มาแหวกหน่อยนะ ซีซั่นนี้ แหวกแนวจัดอะ อ้าว แมงมุมลงน้ำมาแล้ว สวัสดีเขียว ไอ้เขียว มันระเบิดมันไม่เป็นอะไรอยู่แล้วครับ ใช่ผม ไม่รู้แม่ ซอมบี้ใต้น้ำ โอ้ยโอ้ย มีไทเดน มีไทเดน โอ้ยโอ้ย อย่าไปสู้นะครับตอนนี้ ตัวมีไทดงไทเดนอ่ะ อย่าไปสู้เลย ทำไมมองมันมองลำบากจัง มันมาไหมเนี่ย ไม่มา ไม่มา โอ้ย งานง่าย เอ้ย งานยากจริงๆเลย พอจะหนี โอ้โห นี่ไง โอ้ย พอจะหนีมอนไปอีกฝั่ง มันก็ตามมาอีกฝั่งนะครับ โอ้ย มันจะไหลอะไรนักหนาเนี่ย น้ำมูกนะ อยู่ในน้ำดีกว่ามั้งเนี่ย <laughs> ใช้ชีวิตอยู่ในน้ำ สวัสดีเขียว อุ้ย โอเค อุ้ย บรรยากาศได้เลยนะตรงนี้ เคลียร์ก่อน อยู่ใกล้ต้นไม้ด้วย เอ้ย อยู่ใกล้แหล่งน้ำไม่ใช่ใกล้ต้นไม้ โอเค เราจะ เอ่อ ปักฐานกันอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ลงหลักปักฐาน กูแคน จำไว้นะไอ้พวกมอนสเตอร์นะ อย่าให้โหดนะ ถ้ากูโหดเมื่อไหร่นะมึงเสร็จกูแน่ <laughs> ใช่ไหม ฮะ ตายซะ เฮ้ย เหนื่อย เหนื่อยสุดๆอะ เอฟ พี เอส หายหมดเลยอะ อือหือ เออ โอเค เดี๋ยวเราเคลียร์กันสักครู่นะครับ โอ้โห กระตุกอยู่นะ ในคลิปอาจจะกระตุกไหม ผมไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ผมโคตรกระตุกเลย โอเค ในที่สุดนะครับ มันก็จะเช้าแล้ว เย้ จะบ้า คนอะไรตายรอบแรกในพาร์ทแรกเลย ผมนี่แหละ โอ้โห มันก็เกิน อันนี้ถือว่าไม่ได้สร้างบ้านนะครับ ก็คือหาที่อยู่เลยอะ คือ คือแบบ ปักฐานตรงนั้นอะ แต่ก็ยังไม่ได้สร้างบ้านไง ไม่ได้สร้างแบบที่กบดานอะไรอย่างนี้นะครับ แต่อันนี้ก็สร้างอยู่แหละ เออ โอ้ย กระตุก โอเค เดี๋ยวผมค่อยไปนั่งเคลียร์ทีหลังแล้วกันนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค เอาเป็นว่าในคลิป ว้าว เอาเป็นว่าในคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอปรับอันนี้แป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> มาปรับยังไงวะ โอเคครับ เอาเป็นว่าในคลิปนี้นะครับ ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้กันเลยกันเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ใน part หน้า สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับผม ไปละ กระตุกไปเลย อู้